สวัสดีจ้า
จ้าเลิกงานแล้ว
อยู่ห้องเลยนี่อยู่ห้องแล้วว่างหันอู้ทายบักหลาย
เพิ่นด่าบักหลายหนึง
สู้วอข้างไปลงโลบโอ้ย
โง่คักจ้า
เท่ากับมาหมดอีสานคือเก่าเด้อจ้า
เลิกงานแล้วจ้าตอนนี้อยู่โรงอ่าโรงแรมบันโฮเทลนะจ้า
จ้า
เออ
หลายๆคน request เนาะน้องน้องหยังก่อน้องขวานเวียงกับน้องเค
อยาก น้องหวันเวียงกับน้องเค้
ก
ก
บอกว่าให้ทายให้เอื้อยเว้าอีสานให้ฟังแน่อยากฟังปกติเอื้อยก็บ่ค่อยเว้ากันเด้เว้าแต่อันภาษากลางเด้บัดนี้เอ้
เออเว่าบ่เป็นแต่มื้อนี้โอ้ยคือเว้า
ย เออเว้าบ่ทอง
คือถ่องแท้เนาะบัดเนาะน้องๆ
แม่นอยู่
request มากก็เลยอยากเว้าให้ฟังจ้า
นี่ล่ะก็เรียนมาจากขนมนี่ล่ะเด้อ
เอ้ยเนาะแม่นบ่นี่เดี๋ยวเดี๋ยวสิออกไปกินปาร์ตี้ตำซั่วกันไปนำบ่
แมน เอ้ยไปน้ำบอนี่นี่สิบอกขนมขนมมีทามีทาเด็ดให้
จ้า
ให้เบิงอ่ะขนมโซ่กันน่ะท่าเด็ดท่าเด็ด
ถ้าหยัง ถ้าหยัง ถ้าแบบใดเอาแบบใดถ้าหยังถ้า
เร็วๆเอาท่าเซ็กซี่สวยที่สุดในโลก
โอ้ถ้าเล็กซี่แม่นบ่
เออเออ
เต้นบ่เป็นเว้ย
อาจจะแต่ตระแต่แต่ตระแต่แต่ตระแต่ตระ
อ้วนคืนอ้วน
แต่แต่ตระแต่แต่ตระแต่แต่ตระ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 
อ่ะ
ขนมบอกว่าขนมบอกว่า
แค่นี้ล่ะเขิน
เขินเพราะว่ามันมีเพลงมันไหนสิตัดตระตัดตัดตระตัดตัดตระตัดตระ
แต่แต่แต่ ติงตองจ้าอยู่กับ
จ้า
พวกน้อง
โอ้ยว่างโทรศัพท์โทรศัพท์เฮีย
ๆอยู่กับพวกน้องๆสามคนออฟฟี่ชีสเค้กแมลงเมี่ยงกะเห็นน้องเขาติงตองน่ารักดีก็เลยอยากติงตองน้ำน้องเขา
บ่แม่นเป็นอยู่แล้วบ่
บอกว่าปกติบ่เป็นเด้
เออ เอาติโอ
จ้า
้
มาทำงานมวนหลายมันบ่คือจังมาเฮ็ดงาน
ย มว น
ชิวชิวมื้อหนึงแบบ สองรอบหนึงเนาะโชว์ตัวว่าแม่นเซเลบแหม
แม่นล่ะ เออ
พลอยสำบายไปก็เขา
คันผู้ใดแปลบ่ออกเด้อจ้า พิมพ์มาพิมพ์มาบอกพิมพ์มาบอกข้างล่างเลยเดี๋ยวสิเดี๋ยวสิเขียนแปลให้ว่า
โทษ โทษตรง เออข้างล่าง จ้า
สงสัยคำใดคนไต่ฟังหูเรื่องบ่บู
ตั้งแต่หมู่เรื่องหรอกเขาใครอยากถ้าอยากรู้เด้อก็พิมพ์ข้างล่างมาเดี๋ยวพี่จะแปลให้ฟังว่าแปลว่าอะไรเนาะ
หูเรื่องบ่ เอ้
จ้าเดี๋ยวอื่นพอกันเด้อบ่ายสองจุ๊บจุ๊บ
ย จุ๊บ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 เอาโพสโพสโพสกันไกล ไข่ ผ้าไหม ไข่หนึ่งใบ สองบาทห้าสิบ บ๊ายบาย
ติ๊งตองแล้วจ้าบ๊ายบาย
เอ้ย